เอาวะจับมาเท่าตัวกูเอาวะไม่จับสอเอาไว้โว้อ้าวข่าวข่าวอะไรใช่อ๋ออะไรอ่ะมาละตาดูไปยังเอวใครข่าวอะไรกันเอ้าไหนใครผ่อนเงินเท่าใครเอายังไงมาหนำเล่าข่าวตัวก่อนหรือเปล่าบุ๋โลมาหนำ